เอาละครับก่อนรับชมคลิปทุกคนผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องผมนะทุกคนขอบคุณมากครับเอาละครับผมวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมดีเดลสู่เกม Planet Zoo เช่นเคยนั้นทุกคนโอเค วันนี้ผมก็ทำการปิด zoo ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับทุกคนนี่เขาก็เพิ่งมากันนะครับซึ่งบรรยากาศมันก็จะร้อนนะครับตรงนี้เนาะเฮ้ยมีคนมาดูลิงแล้วนะดูสิมาดูไวมากครับทุกคนก็คือสามารถที่จะเดินอ้อมเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับโอเควันนี้ฉันจะมาดูลิง นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ผมด้วยนะทุกคนโอเคมาดูกรงลิงดีกว่านะครับว้าดูด้วยสิมาก็ถึงเจอลิงเลย นั่นน่ะเจ้านั่นคือลิงซิมแปนซีนะครับอยู่กันหมดประมาณ3ตัวพ่อแม่ลูกนะครับทุกคน ว้าวดูสินี่ลิงชัดๆเฮ้ยนายรู้ว่านั่นลิงสายพันธุ์อะไรอ๋อรู้สินั่นมันลิงซิมแปนซี นั่นแหละอ่านดูเอาแล้วกันไหนอ๋อนี่ไงเป็นลิงที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะอยู่ในเขต tropical นะ นั่นไงโหมีลูกลิงด้วยนะ ว้าวที่นี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลิงชั้นดีเลยนะเนี่ยมีเพลงด้วย โอเคเดี๋ยวฉันจะเดินไปดูกรงอื่นต่อแล้วกันอุ้ยฉันเห็นตรงนั้นน่ะมีม้าลายด้วยแล้วก็มี wildebeest ด้วยทุกคน เฮ้ยไปกรงนั้นดีกว่าก็คือกรงแอฟริกานั่นเองท่านผู้ชมนี่แอฟริกาบอกว่าสวาน่าทุกคนเกตสวาน่านะครับนี่ทั้งหมด3สายพันธุ์อยู่ในนี้เลยเราก็ present ไปทุก part เลยทุกคน part นี้ก็จะมา present ต่อนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีบ้านนะครับสำหรับเจ้า wildebeest นะครับหรือว่าจะเป็นม้าลายนะถ้าเข้ามาได้ก็เข้ามานะครับทุกคน <laughs> ที่นอนแล้วกัน เดี๋ยวเรียก keeper นะครับให้หันโชว์กันเนาะ ซึ่งเจ้า wildebeest นะครับก็จะมีทั้งตัวรูปนะครับคือตัวมันเล็กมากๆเลยกับเจ้าม้าลายทุกคนนี่ มารุบทำไมออกไปโชว์ตัวหน่อยไป นี่นะครับเรามาดูเรตติ้งกันดีกว่าว่าตัวอะไรแบบเด่นสุดนะครับก็จะเป็นหมีขาวนะครับซึ่ง ใน desert นี่แน่นอนครับไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมีขาวได้นะครับแต่ว่าเรามีนวัตกรรมนะครับหรือว่าเรามีการสร้างฐานที่ดีนะครับในการสร้างกรงเจ้าตัวหมีขาวที่ดีแล้วก็เก็บอุณหภูมิได้ดีมากนะครับสามารถเลี้ยงได้เนาะคนก็จะแบบว่าตกใจเฮ้ยมาเฮ้ยมันเลี้ยงที่นี่ได้ด้วยเหรอเลี้ยงได้นะทุกคนโอเคแล้วก็นี่ครับผมต้องบอกเลยว่าตอนแรกนะมันมีอย่างก็2ตัวท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันมีเยอะแล้วเพราะว่าเราเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งองค์กรรักษารักสัตว์โลกนะครับก็ น่าจะเชื่อมั่นใน zoo ของเราแล้วว่าสามารถที่จะเพาะพันธุ์สัตว์ได้นะครับซึ่ง เจ้ายีราฟนะครับอย่างแรกเลยถ้าใครเคยดูตั้งแต่ part แรกนะครับไม่มีแค่2ตัวนะเดี๋ยวนี้มี3 4 5ตัวแล้วเพราะว่ามันเกิดลูกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้ยาคุมกำเนิดมาเนาะ นี่ตัวลูกมันก็จะโตแล้วนี่ก็ตัวลูกตัวใหม่เนาะใน generation ใหม่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  บ้ากันท่านผู้ชมโอเคได้ละ นี่จะเป็นการกินอาหารโชว์เนาะเขาก็จะเห็นนะเนี่ย เป็นไงดูยีราฟนะทุกคน นี่คือตัวยังไม่สูงมากนะครับถ้าตัวสูงมากนี่น่าจะเลยขึ้นมาได้เลยนะครับ วันนั้นฉันชอบมันมากเลยนะน่ะ ดูสิเจ๊ โอ้โห ใกล้ชิดมากครับนี่คือการใกล้ชิดที่สุดละมันน่าจะมีระบบการให้อาหารสัตว์เนาะแบบว่ายื่นอาหารสัตว์ให้เนาะแล้วก็เราต้องจ่ายเงินอย่างเงี้ยสมมติ donate เสร็จปุ๊บเราก็จะได้อาหารมาแล้วก็ยื่นให้มันกินผมว่าอยากให้มันมีระบบนี้มากๆเลยนะครับหวังว่าเขาคงจะทำนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วในซูต่างๆของสัตว์แล้วมันจะสามารถให้ที่จะให้อาหารเจ้ายีราฟได้นะครับ ว้าวดูสิ อันนี้ได้แค่ดูเนาะ ไปแล้ว นี่ครับตัวสูงมากครับยีราฟ โอเค ดูนี่มีสัตว์อะไรอันนี้ไม่ต้องนะเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ในศูนย์กักกันสัตว์เนาะมันเลยขึ้นสีแดง wildebeest นะทุกคน wildebeest ถ้าใครยังไม่รู้จักนะก็จะเป็นตัวนี้เลย มันจะเป็นไอ้วัวที่มันอยู่ด้วยกันแบบเขาเรียกวัวล้ำแล้วกันนะมันที่จริงมันเป็น wildebeest คือ ในซาวาน่านะทุกคนสังเกตดีๆนะตามธรรมชาติมันจะอยู่กันมันอยู่บนเกาะแบบมันกลุ่มใหญ่มากๆเป็นร้อยๆตัวนะผู้ชม แล้วมันชอบเป็นอาหารของเจ้าพวกสิงโตหรือเปล่านะไม่แน่ใจน่าจะใช่นะชอบโดนล่าไงเนี่ยไอ้พวกนี้ชอบโดนล่าแต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันเยอะๆนะทุกคนมันก็จะสามารถที่จะสู้ได้ผมคิดว่านะคือมันอยู่กันเป็นก้อนเลยทุกคน อ่ะ อันนี้ก็กรงใหญ่พอสมควรที่จะสามารถที่จะเพาะพันธุ์สัตว์ได้นะครับ นี่ keeper ให้อาหารสัตว์ละโอเคก็เป็นอาหารสัตว์เกรด3เกรด3นั่นเองน่ามากินแล้วนะเห็นอาหารลงอะหรือเปล่า ก็สัตว์สามารถกินอะไรได้บ้างครับก็กินแตงโมนะครับ มีนู่นนี่นั่นนะผลไม้ต่างๆเนาะ มากินแล้ววิดีโอเรา ต้องบอกเลยว่าอาหารดีมากๆนะครับซึ่งหากินโดยธรรมชาติไม่ได้แน่นอนครับอาหารแบบนี้นะ กินแล้วนะ ผมมาแล้วทุกคน เฮ้ยตัวลูกมันก็มากินแล้วนะประมาณ18โลตรงนี้มันจะกระจายกันเนาะ โอเคถ้าใครยังไม่เคยเห็นสัตว์กินอาหารนะครับก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดูซิ นะมากินกันแล้วมาลายก็มากินกันนะครับ อยู่กันไปปลอดภัยครับไม่โดนอะไรล่านะโอ้มากินกันเต็มเลยดูดิตัวลูกก็มากินนะ โอเคหนึ่งที่ละมีอีกที่หนึ่งไหม แล้วก็บางมีอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนมันเป็นของเล่นเนาะ โอ้เนี่ยมากินกันแต่เลยนี่คือตอนเที่ยงนะผู้ชมเราต้องให้อาหารมันเนาะ โอเคสตาร์ทำงานได้ดีมากๆเลยครับตอนนี้นะครับก็ให้อาหารกันเยอะแยะมากมายนะครับ มีทุกอันเลยนี่เห็นไหม <laughs> เลยนะอ่ะแก้ให้เขาก่อน ดูแล้วเล่าตรงนี้ไม่มีไปดูตรงนู้นสิโอ้ยดูจระเข้ อยู่จะเห็นไหมเนี่ยดูจระเข้ตรงเนี้ยโอเคเขาชอบนะครับตัวราคาถูกแล้วเขาชอบดูนะครับว่าเห็นพวกซีบราจากตรงนี้ดีๆมากนะครับ เขาชอบเนาะโอเค จระเข้น้ำเค็มนะครับก็มีคนมาดูอีกเช่นเคยนะครับนี่ คือแบบจระเข้น้ำเค็มนี่มีเยอะมากๆนะบอกเลย ตกไปนี่คือมีตายนะครับก็คือตัวมันใหญ่มากนะครับ ดูร้ายมากๆนะครับเจ้าจระเข้น้ำเค็มนี่ รู้สึกว่า อาหารจะยังไม่พร้อมนะครับทุกคนเราจะให้ keeper มาตรวจสอบอาหารก่อน เนื่องจากว่าอยากจะเอาอาหารโชว์ให้กับคนดูเนาะผมว่าตั้งนี้มันดูแบบว่ามองไม่เห็นนะคนดูเราต้องมาตั้งแบบตรงนี้นะครับทุกคน นี่ตรงกลางนี่เลยนะครับเวลามันมากินอาหารนะมันก็จะมารวมกลุ่มกันคนจะได้เห็นเนาะโอเคผมก็ลืมนึกไปเลยนะครับ โอเคไว้อย่างนี้เลย นี่จระเข้ขึ้นมาแล้วไม่ได้มากินอาหารนะมันขึ้นมาตากแดดทุกคนอันนี้ตากที่ร่มนะเนี่ย มันจะมองเห็นไหมนี่เห็นไหม เดี๋ยวโดดลงไปนะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะดูสิ อุ้ยมันมองมาทางนี้ด้วยอะ creeper เข้าไปที่ศูนย์อาหารแล้วท่านผู้ชมน่าจะเตรียมอาหารสำหรับเจ้าจระเข้นะครับ โอเคนี่จะเป็นการโชว์การให้อาหารจระเข้นะเราก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ โอเครู้สึกว่ากรงนี้จะขาดแล้วมันไป 70% แล้วตอนนี้เราจะเรียก Fishing มาซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรากอไปเลย เรียบร้อยนะครับเป็นอาหารเกรดดีมากๆนะครับ ได้เวลาแล้วอาหารสัตว์พร้อมไป นี่แล้วรีบวิ่งเราวิ่งเรา นะจระเข้เดี๋ยวมันจะมากินกันนะทุกคน เอาเฮ้ยไปวางตรงนั้นเล่า ไปวางตรงนู้นสิ ไม่เอาสิกิบอ๋อมันบั๊กท่านผู้ชมโอเค โอ้โหนี่ไง มาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาแล้วนะ วิ่งมากิน creeper ประตูมันใหญ่มากนะท่านผู้ชมดูดิ สามทั้งหมด3ฐานเนาะ20 โล9 โล20 โลประมาณ49 โลนะครับ นี่ไงมาแล้วทุกคนดูเรามาดูในเขตของคนดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ดูสิ โอ้โหเนี่ยมันว่ายมาแล้วนะ เดี๋ยวซูมก่อนเฮ้ยเจ๊อย่าบังดินั่นน่ะว่ายมาแล้วทุกคนดูดิ มันได้กินอาหารได้กินเลือดได้กินเนื้อเนาะมาละ โอ้โหตัวใหญ่มากนะ นับกินกันใหญ่เลยจระเข้นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูเจ้านี่ดิตัวนั้นใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ขึ้นมาจากน้ำหมดเลยอะ เป็นการแบบ <laughs> ทัวร์ลงจริงๆนะเนี่ย ท่านผู้ชมครับดูสิ จึกหยือนะเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูปสิเฮ้ย เป็นภาพที่หาดูยากนะเนี่ยเฮ้ยเจ๊รีบไปไหนเรา stop ก่อนนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสวยๆก่อนเดี๋ยวเราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าสุดนะครับ มาดูกันซิเป็นไง เอ้านี่มันจระเข้นี่ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ครับจระเข้กินอาหาร <laughs> เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอหยุดเต้ตรงนี้ก่อน โชว์อันนี้ก็คือมุมมองของคนดูนะทุกคนก็จะเห็นได้ว่า จระเข้มากินอาหารกันเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมหมดไปแล้วถาดหนึ่งคือ9โลนะครับเลยประมาณ20โลกับ20โล <laughs> เป็นการทัวร์ลงจริงๆนะมากินกันหมดทุกตัวนะครับเนี่ยครับคนเขาก็จะได้เห็นจระเข้แบบใกล้ๆชิดเลยนะ โอเควันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับจะเป็นตัวคล้ายๆจระเข้นะแต่ว่ามันเรียกว่าตะโขงนะครับตะโขงอินเดียซึ่งตะโขงอินเดียคือปากมันจะแหลมนะมันจะกินแค่ปลานะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก่อนไปดูตะโขงนะเราจะพามาดูเจ้าพวกหมีก่อนละกันนะครับ นี่คือ the best เรานะท่านผู้ชมก็คือยกขั้วโลกเหนือนะครับทุกคนมาวางไว้ที่ desert เราเลยนะครับคือมันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะนี่เฮ้ยดูเฮ้ยดูนายคนนี้แบบ เมื่อกี้มันถือน้ำป่ะน้ำหมดไปแล้ว มีคนมาดูน้อยนะแต่ว่าเป็นตัวเรตติ้งเลยนี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ เฮ้ยมาให้อาหารสัตว์มา มันมีตัวลูกมาด้วยนะท่านผู้ชม2ตัวนะครับนี่ แบบเกิดลูกไวมาก อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งในนี้นะครับมันจะเย็นมากๆเลยนะซึ่งอุณหภูมิตรงเนี้ยมันจะธรรมดาเว้ยแต่ถ้าอุณหภูมิในตู้กระจกที่สัตว์อยู่นะมันจะเย็นมากนะเพราะว่าผมติดพัดลมไว้เยอะนะครับ พัดลมก็จะมีทั้งหมดแผงก็3ตัว1 2 3นะครับนี่เป็นพัดลมแบบว่าความแรงสูงมากๆเลยเกี่ยวกับการพ่นพวกอากาศหนาวๆนะคือมันหนาวจัดมากๆนะครับซึ่งทำให้ห้องกลายเป็นหิมะได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นพิเศษนะไม่มีขายตามธรรมชาตินะก็คือสั่งเขาทำนะทุกคน มันจะเย็นมากนะครับดูได้จากนี้เลยทุกคนดูดิเห็นไหมเป็นสัญลักษณ์โลโก้นะครับคือแบบมันทำเฉพาะแบบ special พิเศษความเย็นแบบจัดๆเลยนะ ซึ่งทำให้ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะซึ่งมันไม่ใช่ของเล่นนะผู้ชมตรงนี้มันเป็นของจริงนะครับก็คือจะเป็นหิน น้ำแข็งนั่นเองนะครับซึ่งมันสามารถอยู่ได้นะครับในอุณหภูมิห้องนี้ แล้วก็หิมะนะครับตรงนี้เราก็ไปเอามาจากที่จริงๆเลยไม่ละลายนะครับซึ่งหมีสามารถอยู่ได้นะครับ แล้วก็กระจกตรงนี้นะครับเป็นกระจกที่หนาแน่นมากๆนะครับซึ่งมันก็จะแตกเหมือนกันละเลมชินิ่งมากัน โอเคคนก็จะดูได้แค่ตรงนี้เนาะเขาก็จะเห็นชัดนะครับ ดูซิเป็นไง เนี่ยเห็นไหม ซึ่งต้องรอสักแป๊บนึงนะคนถึงจะมากันนะครับตรงนี้โอ้โหเป็นอะไรที่หาดูยากมากนะครับอย่างนี้นะครับเป็นห้องกระจกแบบนี้เลยข้างในก็จะเย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วประตูตรงนี้เนาะก็เป็นของสตาฟนั่นเองนะครับ อาหารของเขาก็คือปลาแซลมอนแล้วก็โอ้รู้สึกว่ามันจะเน่าแล้วนะครับ ปลาแซลมอนแล้วก็เนื้อเนาะโอเคมันกินเนื้อนั่นแหละ อ่ะ โอเคข้างในนี้ก็เป็นที่ปรับอันนี้เป็นที่อันนี้เนาะแผงไฟเนาะ แล้วก็เป็นตัวกรองน้ำด้วย โอเค แล้วก็เสือเบงกอลก็ตามปกติครับเป็นตู้กระจกเหมือนกันนะ แต่ทำไมคนไม่มานะไม่รู้เหมือนกันต้องรอนะครับ ต้องรอคนกระจายกันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังแบบว่าไปกระจุกกันอยู่เนาะ อ่ะ เสือเบงกอลนะครับก็นี่เลยเป็นเสือที่ขนาดตัว 100% นะคือใหญ่สุดเป็นตัวเมียนะครับ ดูสิ นี่เป็นตัวที่หายากนะแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีนะทุกคน ไปโชว์ตัวหน่อยซิมีคนมาดูยังนะ เฮ้ยเริ่มมากันแล้วนะ คนมาพอดีเลยทุกคนปลาเป็นการให้อาหารนะครับก็จะมีปลาแซลมอนนะครับซึ่งปลาแซลมอนไซส์ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นะ ดูสิแล้วก็มีอาหารบดนะครับเนื้อนู่นนี่นั่นนะ โอเครู้สึกว่าจะมีการแจ้งเตือนให้ทำความสะอาดกรงนะครับเสือเห็นแล้วเดี๋ยวเสือก็มากินนะครับนะมองมาแล้วนะวิ่งมาแล้วนะ ว่าแล้วครับต้องวิ่งมาโอเค เอา มาดูเลยว่าตอนนี้เสือกำลังกินอาหารนะ นี่ครับกินละ นี่อร่อยเลยใช่ไหมตัวหนึ่งกินกี่โล ไม่ถึง10 โล เฮ้ยมาดูนะเจวันนี้มาดูละโอ้ได้ไงมันกินอาหารพอดีเลยเหมือนฉันเลยนะฉันก็กำลังกินเหมือนกัน โอ้ดูสิ เป็นการหาดูที่ยากมากนะครับเสือกินอาหารนี่ ดูครับธรรมชาติมันกินยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่ากรงนี้นะครับถึงมันจะเล็กนะครับแต่ว่ามันอยู่ได้นะครับสำหรับตัวเดียวเนาะเพราะว่าเป็นสัตว์ที่อนุรักษ์ไว้นะครับในกรงในตู้กระจกเนาะ ซึ่งมนุษย์จะไม่สามารถที่จะโยนอะไรเข้าไปในนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำความเสียงดังให้ในกรงได้เนาะ สัตว์ก็จะอยู่ในที่ปลอดภัยมากๆนะครับ คือเราเลี้ยงดีไง ข้างนอกนี่เสียงดังนะพอไว้ข้างในนะครับมันจะเงียบนิดนึงแต่ว่ามันจะมีเสียงรอดขึ้นมาจากข้างบนเนาะ แต่คนไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมารบกวนมันได้เนาะสัตว์ก็จะอยู่ของมันโดยตามธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย คือมันจะแบบว่า private มากๆเลยนะผมสร้างให้เหมือน private จริงๆนะ ไม่อยากจะสร้างกรงแบบว่าแบบให้แบบเสียงคนเข้ามาได้คือในนี้มันเงียบ มันเงียบจริงๆถ้ายิ่งเข้ามาข้างในนี้ยิ่งเงียบเลย คือเสียงเพลงข้างนอกกับเสียงที่แบบว่าคนสอนต่างๆว่าให้ความรู้ต่างก็จะไม่ได้ยินนะครับ คือ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเพลงที่ผมใส่เข้าไปนะแต่ว่าตอนนี้ผมฟังในตัวเกมนะคือไม่ได้เสียงอะไรเลย ไม่ได้เสียงอะไรสักคนเลย เงียบมากครับตรงนี้เงียบมากเห็นไหมมันต้องการแบบความส่วนตัวแล้วมันก็เข้าไป คนก็ไม่เห็นแล้วนะโอ้มันเข้าไปแล้วนะมองไม่เห็นแล้วนะ โอเคสำหรับเจ้าเสือเบงกอลแล้วนะครับ ไปดูตัวอะไรอีกเราดูลิงไปแล้วนะครับผมก็พามาชมทุก part เลยก็ตรงนี้เป็นช้างนะครับทุกคน นี่ดูสิว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเดี๋ยวย้ายก่อนนะ นี่คือช้างอินเดียครับหรือว่าช้างประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นช้างพันธุ์เดียวกับไทยก็แหละ แล้วก็ขนมาจากเอเชียนะท่านผู้ชมช้างพันธุ์นี้นะคือตัวใหญ่มากนะครับซึ่งเป็นตัวผู้ขนาด 83% นะครับซึ่งมันสามารถตัวใหญ่ได้กว่านี้ประมาณ 2-3 เท่านะ มันตัวใหญ่ได้ยิ่งกว่านี้อีกท่านผู้ชม มันก็จะไอ้กรงนี้ผมออกแบบนะทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเล็กจังอ่ะ คือผมต้องการให้คนอ่ะสามารถที่จะใกล้ชิดกับสัตว์มากที่สุดนะครับ ก็จะเห็นช้างแบบชัดๆเลยไม่ต้องแบบว่าช้างเดินไปทางนู้นนะมองไม่เห็น มันจะเห็นชัดมากนะไม่ว่าช้างจะอยู่ตรงไหนของจุดในนี้นะก็จะเห็นนะครับซึ่งช้างมันก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆเรานะทุกคนดูดิ โอ้โห ไปดีกว่า <laughs> กลัวกลัว คือช้างมันสวยมากโมเดลผมชอบโมเดลช้างมากๆนะสมจริงมากๆเลยครับ ดูสิเราอยู่ใกล้ๆชิดมันเราสามารถเห็นมันได้ใกล้ๆนะครับ ใกล้มากๆนะครับ โอ้โห เหมือนของจริงเลยท่านผู้ชม ช้างถามว่าช้างรำคาญไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คงไม่หรอกมันก็อยู่ของมันอะเนาะ พอมันรำคาญเดี๋ยวมันก็เข้าไปข้างในเองแหละเนาะ เดี๋ยวพอหิวน้ำก็เข้ามาข้างในหรือว่าร้อนก็เข้ามาข้างใน นะครับช้างอินเดียช้างเอเชียนั่นเอง ไปทานน้ำก่อนไหม นะเขาไม่ดื้อนะครับต้องบอกว่าน้องไม่ดื้อเลยนะน้องแบบอยู่เฉยๆนะครับไม่มีตกมันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเขาก็คุ้นชินกับคนนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ในสวนสัตว์เนาะโชว์ตัวก็มาหลายเดือนแล้ว รู้สึกว่าเขาจะมาทานน้ำเนาะตรงนี้ โอเคนี่ โอเคต่อมาก็เป็นกรงแพนด้าซึ่งกรงแพนด้านะผมยังสร้างไม่เสร็จท่านผู้ชมครับเฮ้ยจะเข้าไปทำไมยังสร้างไม่เสร็จ ผมก็สร้างไว้ประมาณนี้ข้างในก็ยังไม่มีอะไรนะครับยังโล่งอยู่เลยนี่ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาดูแพนด้าจากตรงนี้กรงผมว่าผมจะไปออกแบบกรงใหม่ก่อนเพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดเนาะ นี่ก็จะเป็นกรงประมาณนี้เลยน้องแพนด้านะครับสำหรับน้องแพนด้า คือเราจะกำลังสื่อสารกับประเทศจีนอยู่นะครับว่าให้ส่งตัวแพนด้ามาซึ่งเดี๋ยวเขาจะส่งคนมาตรวจสอบก่อนนะว่า กรงเราผ่านมาตรฐานหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคนยังสร้างไม่เสร็จนะ เกียร์เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวน้องแพนด้าก็จะถูกบรรจุมานะครับต้องรอผลก่อน โอเคต่อมาก็จะเป็นช้างแอฟริกานะครับซึ่งช้างแอฟริกานี่คือผมสร้างกรงมันใหญ่มากเลยตัวแบบมันมากันเยอะแล้วมันแพร่พันธุ์กันเยอะแล้วทุกคนเห็นไหม ถามว่าคนเห็นใกล้หรือเปล่าก็เห็นใกล้นะครับแต่มันจะไม่ได้ใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นนะก็จะเห็นแค่สายระยะสายตานิดนึงจะไม่เท่ากับช้างเอเชียเนาะช้างเอเชียนี่คืออยู่ข้างหน้าเลยท่านผู้ชม โอเคนี่ก็จะเป็นรั้วกั้นนะไม่ให้คนตกไปแล้วถ้าตกไปนี่อาจตายได้นะครับ เฮ้ยมีเข้ามาแล้วนะยังไงก็เห็นใกล้เลย เฮ้ย มาต้อนรับคนด้วยนะผู้ชมดูดิน่ารักจัง โอ้ยคนแบบยืนห่างจากตรงนี้ประมาณ ครึ่งเมตรท่านผู้ชม50 เซนตัวนี้ใกล้มากท่านผู้ชมไปถ่ายรูปก่อน ดูสิ โอเคกรงออกมานะครับที่ผมสร้างทิ้งไว้ก็คือจะเป็นเจ้าตัวตะโขงนั่นเองนะครับซึ่งตะโขงนี้ ผมก็ได้ใส่มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตะโขงยังไงครับตะโขงอินเดียทุกคนปากจะแหลมนะครับเหมือนมันเป็นสายพันธุ์จระเข้นะแต่ว่ามันเป็นตะโขงนะครับ โอเค เนี่ยผมสร้างให้สตาร์ทมันเดินขึ้นมานะคือตัวมันใหญ่มากๆนะครับ ตัวยาวนะครับตัวมันเน้นตัวยาว โอเคมากินอาหารก่อน เป็นปลานะครับจะเห็นได้ว่ามันกินปลาล้วนนะทุกคนปลาที่เราให้ก็จะเป็นปลาคุณภาพดีนะคือปลาแซลมอนนั่นเองนะครับซึ่งมี ปริมาณเยอะมากแล้วก็มีราคาที่สูงนะครับ ดูสิ เป็น 10-20 ตัวนั่นเองเนี่ย กิโล13 โลท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเขาหิวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเมียจะตัวเล็กมากๆนะครับตัวผู้จะตัวใหญ่มาก นั่นแหละนี่คือตัวเมียนะครับตัวเมีย2ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง ในกรงนี้ก็จะปลอดภัยนิดนึงเนาะคนก็สามารถที่จะดูได้นะครับ แต่เด็กดูไม่ได้มั้งเนี่ยตัวมันเล็กมากเลย มองไม่ค่อยเห็นเลยผมว่าผมสร้างกรงผิดแน่เลยนี่ วันนี้มันสูงไปอ่ะท่านผู้ชม ปรับเตี้ยได้ไหม ผมจะลองปรับเตี้ยๆดูก่อน ได้อยู่นะเตี้ยๆแบบนี้ โอเค ได้ครับได้ได้อยู่ นี่จะเห็นชัดเลยนะนี่คนเห็นชัดเลย ดูสิโอ้จระเข้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแก้วทุกคนมันเป็นตู้แก้วเนาะ ไม่เหมือนกับจระเข้นะมันคือเราสร้างอยู่ที่สูงเนาะนี่เป็นแก้ว ทางเข้าสตาร์ก็อยู่นู้นเลยนู้นแล้วก็อาหารก็อยู่นู้นเนาะ นี่ครับเขาก็กินปลาเนาะโอเคกินไปได้เยอะละ3ตัวประมาณ10 โลใช่ไหมเมื่อกี้ดู ประมาณนั้น นี่ครับทุกคน ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแผลเนาะ แต่ของอินเดียนะครับ ก็อุ้ยขี้ด้วย โอ้โห ไม่ดูนะทุกคน น้ำก็จะประมาณนี้เลยน้ำสะอาดใสแจ๋วเลยนะทุกคน นี่เฮ้ยอันนี้มันรอยน้ำบอกไม่เป็นไร ก็สร้างหลังคาไว้นะครับสำหรับมันจะร้อนมากนะครับผมก็จะสร้างไว้ให้เขาเนาะตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะมีตัวหนึ่งกำลังจะเกิดลูกนะก็คือตัวนี้นะครับมันวางไข่อยู่เนาะฟักไข่อยู่ อ่ะลงน้ำละ นี่ดูดิ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวผู้นะครับ คนก็จะดูเห็นนะเห็นไหม ข้างในนี้ก็จะไม่โดนรบกวนนะครับ เดี๋ยวเราต้องอ๋อเรากดแล้วนี่หว่า อันนี้ก็จะเป็นของ staff นะ staff ที่สามารถที่จะดูได้นะว่าสัตว์เป็นยังไงบ้างจากตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วกั้นเนาะ แล้วก็จะเห็นคนนะทุกคน เดินมาก็จะเป็นห้องให้อาหารนะตรงนี้ มีห้องให้อาหารแล้วก็ทางนี้เข้าทางเข้า staff ก็จะออกมาให้อาหารที่นี่นะครับ คนก็เริ่มมาดูกันนะทุกคนนี่หวังว่าเขาจะชอบนะครับดูมีเขาตบมือ ถ้าเขาตบมือเขาทำอย่างนี้แสดงว่าเขาชอบนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้วาง donate box กันท่านผู้ชม โอเค นี่เขาไปดูช้างแอฟริกามา เขาบอกว่าวิวดีมากๆเลย แล้วก็เห็นชัด แต่เขาจะรำคาญอย่างหนึ่งคือเขารำคาญแบบว่าเราสร้างสิ่งก่อสร้างของ staff ใกล้ๆเนาะ แล้วเริ่มมีคนสนใจมาได้ไหม ตอนนี้เรตติ้งตัวไหนบ้างครับ ก็ยังเป็นหมีอยู่เนาะ อันนี้ก็ <laughs> ดูนะครับ ก็เป็นกรงของเจ้า wildebeest นะครับซีบราม้าลายหรือว่าเจ้ายีราฟนะครับจุดนี้ก็สามารถดูได้จากกรงนี้เหมือนกัน ก็แค่มองนี่แต่มันจะไม่ค่อยเห็นเนาะ นะเจ้า wildebeest นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากรงนี้นะครับ เป็น the best ของ the best ของ the best ของสวนสัตว์เลย คือคนเยอะมากนะ ผมบอกเลยว่า1,000อ่ะกระจุกกันอยู่เนี่ย ตอนนี้เข้ามา 2,000 กว่าคนแล้วนะ จะ 3,000 คนแล้ว จะเห็นได้ว่าเกมมันเริ่มหน่วงๆนะท่านผู้ชม เนื่องจาก แอนิเมชันคนต่อคนนะครับ มันเยอะมากนะครับ คือเขาชอบมากเลย ดูสิ ม้าลายเยอะมาก แบบพอพันเยอะอะ ดูซิว่าเขาดูเนี่ยเงินมาเราเท่าไหร่ละ 8,000 แล้วนะ มี2อันเนาะ 4,000 เดินมากันเต็มเลยนะ โอเค ระวังหัวด้วยเด้อตรงนี้นี่ ร้านค้าร้านขายก็ยังขายได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ผมก็มาสร้างตรงนี้ที่จริงสร้างไปแล้ว ไม่ได้สร้างให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าผมไปเอาเวลาแบบว่างๆมาเล่นสักนิดสักหน่อยนะ ก็ลองมาให้ดู เฮ้ย มันเกิดรู้สึกว่ามันเกิดรู้ท่านผู้ชม เฮ้ย เกิดไวมากเลยอะผมต้องทำการ ปิดการแพร่พันธุ์แล้ว ให้ยาคุมกำเนิดเข้าไป ให้แค่ตัวผู้ก็จบแล้ว เพราะว่าตัวผู้มีแค่ตัวเดียวเนาะ ตัวเล็กกระจิกนิดนะครับทุกคน มีแค่3ตัวนะ นี่ครับอุ้ย ดูสิ เป็นไง เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมครับ โอ้โห ตัวเล็กมากท่านผู้ชม เริ่มมีคนมาดูแล้ว โอเคสำหรับสวนสัตว์ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนี่ คนเยอะมากๆเลยนะดูดิ คนเต็มเลยนะทุกคนดูลิงนี่ก็มาดูกันเยอะมากเหมือนกัน โดเนทนี่คือก็เยอะอยู่นะ 2,000 นี่ 5,000 และรวมเป็น 7,000 นะครับ มาดูลิงนะ รู้สึกว่าให้อาหารลิงแล้วโอ้ยกระตุกนะท่านผู้ชมดูดิ คนเยอะมากอ่ะ เป็นก็เป็นช้างก็มาดูช้างกันเยอะนะครับแวะเวียนกันมาดูเนาะ ช้างก็โชว์ตัวดีมากนะครับทำงานได้ดีมาก โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอฝากคลิปไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะคลิปอาจจะสั้นนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับก็ มาให้ดูนิดนึงเนาะการอัปเดตใหม่ๆที่ผมสร้างเล่นมานิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะครับรู้สึกว่าเจ้าหมีขาวเริ่มมีคนมาดูเยอะแล้วเห็นไหม ดูจากข้างนอกก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม ข้างในนี้ก็จะเงียบนะครับเงียบเชียบเพราะว่าเราไม่แบบ เราแบบเก็บเสียงเนาะเป็นข้างในนี้เก็บเสียงเขาจะรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากนะครับ เห็นไหมเขาจะอยู่แบบเฉยๆของเขาเนาะไม่ได้ตื่นทนอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะเสียงดังมากนะครับเนื่องจากเสียงเพลงแล้วก็เสียงคนบรรยายนะทุกคนโอเคครับยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย